ข่าวด่วนครับผมตอนนี้ก็มีการยกเลิกแมตช์การแข่งขันแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล LPBANK CUP 2024 ครับที่เวียดนาม ก็วันนี้ทางทีมชาติไทยเราจะแข่งกับทางทีมชาติรัสเซียนะครับผมตอนเวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ก็ทางฝ่ายจัดได้มีการยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา ก็ฝ่ายจัดการแข่งขัน LPBANK CUP 2024 ได้ยืนยันการยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร International A Match ระหว่างคู่ไทยกับรัสเซียเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำอีกรอบก็จากสถานการณ์ของพายุไต้ฝุ่นยางิที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับตอนนี้ส่งผลให้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการประชุมด่วนด้วย และได้แจ้งตัวแทนของทั้งสองชาติไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาดูว่าแมตช์นี้ยกเลิกการแข่งขัน ก็ต้องมาดูอีกทีว่าแมตช์วันที่ 10 กันยายนตอน 2 ทุ่มคู่ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามจะมีการเลื่อนไหมนะครับแต่ถ้าหมายกำหนดเดิมก็คือยังเตะเหมือนเดิม และคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ